สำหรับใครนะคะที่เจอปัญหาว่าเอ้ยไม่รู้อะว่า อันเนี้ยตกลงบ้านหลังเนี้ยมันราคาถูกไหมนะคะ ถ้าใครไม่รู้ให้ทำแบบนี้ค่ะ ข้อที่1ค่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ ก็คือทำการสำรวจราคาตลาดค่ะ คุณต้องไปดูเยอะๆเลยนะ ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า10หลังนะคะว่าบ้านที่ในลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ คือขนาดพอๆกันอยู่ในทำเลเดียวกันนะคะ ยิ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกันยิ่งดีนะคะว่าเขาซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่ เพราะว่ายิ่งคุณมีราคาที่แท้จริงมากเท่าไหร่ค่ะ คุณจะรู้ได้ว่าอ๋ออันนี้มันคือราคาที่แท้จริงเนาะเพราะว่าถ้าคุณดูอันเดียวเดี๋ยวบางทีอะค่ะ ราคาที่คุณเจออาจจะเป็นราคาที่เจ้าของอยากจะขายเป็นราคาที่แค่อยาก แต่ไม่ใช่ราคาที่แท้จริง ส่วนข้อที่2ค่ะที่จะทำให้คุณเนี่ยทราบได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยราคานี้ถูกจริงไหมคือคุณควรที่จะเจรจากับผู้ขายให้เรียบร้อยนะคะว่าค่าโอนค่าภาษีธุรกิจเฉพาะหรือค่าภาษีต่างๆที่กรมที่ดินนะคะใครเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะบางครั้งอะค่ะเราจะเจอทรัพย์ที่ราคาถูกแต่มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่มันยังพ่วงมาอีกนะคะพวกหรือสอบถามให้กันให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อนะคะว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะใครจะเป็นผู้รับผิดชอบคุณจะได้รู้ค่ะว่าตกลงราคานี้มันถูกหรือเปล่านะคะและก็ข้อสุดท้ายค่ะการที่คุณจะรู้ว่ามันถูกจริงไม่ถูกจริงค่ะคุณก็ต้องดูก่อนค่ะว่าทรัพย์นี้เมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยมันพร้อมทำเงินให้กับคุณแล้วหรือยังคะหรือว่าต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมอีกดังนั้นค่ะคุณจะต้องสามารถพยากรณ์ได้หรือคาดคะเนได้นะคะว่าอ๋อถ้าคุณซื้อบ้านหลังนี้มาเนี่ยน่าจะทำอีกประมาณกี่บาทเพื่อที่จะให้คุณสามารถคำนวณต้นทุนในการลงทุนได้อย่างแท้จริงค่ะว่าโอเคถ้าเราสามารถซื้อเขาได้ในราคาเนี้ยนี่แหละคือถูกหรือว่าอ๋อถ้าซื้อมาก็ถูกจริงแหละแต่ทำอีกต้องหลายล้านถึงจะทำให้บ้านคืนสภาพขายได้อันนี้มันก็อาจจะไม่ถูกจริงถูกไหมคะอ่ะดังนั้นฝนขอสรุปนะคะว่าถ้าไม่รู้ว่าถูกจริงไหมนะคะให้ทำ3สิ่งนี้นะคะข้อที่1นะคะให้คุณไปสำรวจราคาตลาดมาให้ได้มากที่สุดค่ะเพื่อให้ยืนยันค่ะว่าตกลงแถวนี้มันราคาเท่าไหร่กันแน่นะคะข้อที่2ค่ะจะให้เรียบร้อยนะคะว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าโอนค่าภาษีนู่นนี่นั่นนะคะใครเป็นผู้รับผิดชอบนะคะจะได้รู้ว่าราคาที่ตั้งไว้เนี่ยตกลงมันถูกหรือเปล่าและข้อสุดท้ายค่ะคุณจะต้องสามารถประเมินได้ค่ะว่าถ้าคุณจะลงทุนมันมาแล้วเนี่ยกว่าที่จะทำให้มันสามารถทำเงินได้จะต้องปรับปรุงซ่อมแซมอีกประมาณกี่บาทและเมื่อคิดกลับไปแล้วเนี่ยราคาที่ควรสมควรซื้อควรอยู่เท่าไหร่ที่จะทำให้คุณเนี่ยยังคุ้มและได้กำไรนะคะก็วันนี้ก็จบเท่านี้ค่ะใครชอบความรู้ดีๆก็กดไลค์กดติดตามได้นะคะ